สวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยบาทเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ มีลงรักปิดทองมานะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับ มีเนื้อหา มวลสารครับเป็นเม็ดๆก้อนๆนะครับนะครับตามในเนื้อผ้านะครับ หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามก็เป็นสมเด็จเก่านะครับ หมายเลขสามนี่ก็มีรอย ลงรักมานะครับนะครับคมชัดนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น สมเด็จคะแนนนะปกโพนะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับเนี่ยครับ เนื้อผงนะครับหมายเลขสี่นะครับหลวงปู่โตนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนเนื้อดินนะครับลงรักปิดทองนะครับเนี่ยครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น หลวงพ่อเนียมนะครับเป็นพระคงนะครับเป็นพิมพ์พระคงสองหน้านะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับสุพรรณบุรีนะครับ หมายเลขหกนะครับ เก่าแห้งนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับสองพันห้าร้อยเก้านะครับเนี่ยครับ สองพันห้าร้อยเก้านะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับสองพันห้าร้อยเก้านะครับพศลึกนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับหลวงปู่ศรีวัดสะแกนะครับ วัดเดียวกับหลวงปู่ดูนะครับ หลวงปู่ศรีวัดสะแกนะครับเนี่ยครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดสะแกนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ครับ มีแต่งตะไบนะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหมายเลขเก้าเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับนี่ครับ หลวงปู่คำมีเนื้อทองแดงนะครับนี่ครับ สวยคมชัดเลยนะครับ หลวงปู่คำมีนะครับ ปีสองสองนะครับนี่ครับ สภาพเหรียญยังสวยเลยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะครับ เหรียญหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพปีหนึ่งห้านะครับ เหรียญลมดำนะครับ ปู่จันทร์วัดศรีเทพนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ เป็นหลวงปู่สามนะครับ หลวงปู่สามนะครับ ต่อโค้ดนะครับ สุรินทร์นะครับ นี่ครับ หลวงปู่สามนะครับ ศิษย์สายจันมั่นนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ เป็น เสมา หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ย สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อทองผสมนะครับ สิบห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับเนี่ยครับ สภาพยังสวยนะครับ สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ สองสี่เจ็ดสองนะครับ หลวงพ่อเพชร พิจิตรนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับนี่ครับ เก่านะครับ คมนะครับ ด้านหลัง ติดไม่ชัดนะครับ องค์นี้ติดไม่ชัดนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ ช้างให้นะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดวัด ช้างให้นะครับนี่ครับ สิบแปดนะครับ เป็นล็อกเก็ต หลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ด้านหลังติดหนังเสือนะครับ มีหนังเสือนะครับนี่ครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นหลังหนังเสือนะครับ สิบเก้านะครับเป็น ล็อกเก็ตเอเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อ พิบูลนะครับหลวงพ่อวิบูลนะครับวิบูลอุดรนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังก็เป็นหนังเสือมีจานนะครับ หลวงพ่อวิบูลนะครับ อุดรนะครับ พ่อวิบูล วัดพระแท่นนะครับ หมายเลขยี่สิบเป็นรูปถ่าย หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเนี่ยเลี่ยมเก่าแล้วด้านหลังมียันนะครับ ด้านหลังเป็นยันครูนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อทองผสมนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อทองผสมนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็น เหรียญหล่อระฆังหลังคอนะครับเนี่ยครับ องค์นี้มีพายเงินคุมทั่วองค์เลยนะครับ มีพายเงินคุมทั่วเลยครับ ตรงนี้โดนสัมผัสจะเห็นด้านในเป็น ทองผสมนะครับ เก่านะครับ อันนี้ยี่สิบสามนะครับเป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดเก่านะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับวัดบางคลานนะครับ โลหะเก่านะครับอมเขียวอมแดงเลยนะครับ พ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายที่ยี่สิบห้าก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานกันนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดละหารไร่นะครับปีหนึ่งเก้านะครับวัดเดียวกับหลวงพ่อทิมนะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดละหารไร่นะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับเหรียญปิดตานะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับลุงเลยครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณแจกในงานฝังลูกนิมิตนะครับปีสามหกนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ หลังเป็นสอกอนะครับนี่ครับม่วงนะครับ สีลุงเลยครับเนี่ยครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่านะครับ ปิดตาสองหน้านะครับเนื้อเมฆพัดเก่านะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นรูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อเตคงทองนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเตนะครับคงทองนะครับ ถ่ายเลี่ยมเก่านะครับ สามสิบนะครับเป็นรูปถ่าย อาจารย์เที่ยงนะครับน่วมมานานะครับด้านหลังเป็นเป็นยันนะครับเป็นแผ่นยันนะครับ รูปถ่ายอาจารย์เที่ยงหลังแผ่นยันนะครับ เป็นเป็นพยันนะครับดูเป็นดูเป็นผ้านะพยันนะครับ หลังพยันนะครับ รอยพยันเขาพับไว้นะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตัวนี้ได้เลยนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ